อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้า เอาแบบนี้ไปก่อนนะคะ นี่ กระสอบใหม่แพ็คได้เลยนะกระสอบใหม่แพ็คได้โอ้รีวายรีวาย รีวาย American Eagle ค่ะเข้มมากเลยตัวนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรนะ
เขาแพ็คดีมาก
ทำมาแหละพี่หอรีวายตัวนี้หน่อย อ๋อไม่ใช่ กระสอบนู้นออกกาฮาร์ดกระสอบนี้ออก Dickies ลาย Dickies มาแล้วค่ะตัวแรก
เนี่ยมา
Dickies รับแจ้งได้เลยนะพี่นะสวยดีนะ ผ้ามันเป็น คล้ายๆผ้าเนื้อทรายอ่ะ มันอยู่ในตู้ไหม เออ เอาตู้ก่อนเนี่ย พับมาดีมากเลยอ่ะมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คโรงงานที่ทำแบบนี้โรงงานที่ใส่ใจมากนะ ที่เขาพับมาแบบนี้พี่ ยี่ห้ออะไรวะ
ไอ้นั่น เด็กช่างเขาใส่กัน
ใช่ใช่เด็กช่างอีโกส เด็กช่างชอบเปื้อนๆอย่างเงี้ย เปื้อนๆอย่างเงี้ยเด็กช่างชอบ
อันนี้มา Converse นะ Converse
โอ้ Converse
Converse
ไม่พี่ไม่ค่อยเห็นกางเกง Converse เลยว่ะ Converse All Star จริงๆด้วย ไม่พี่ไม่เคยเห็นกางเกง Converse เลยนะเนี่ยนี่พี่เปิดกระสอบตั้งไม่รู้เท่าไหร่ละ ยังไม่เคยเจอเลยค่ะลูกค้า จ้ะ
ไม่เคย
เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นทรงช่าง
ใช่ไหม มันเป็น เอาเป็นทรงช่างด้วย
เข้มด้วย
ไม่พี่จะดูว่ามันน่าจะเป็น USA อ่ะตัวเนี้ยเพราะว่าพี่ดูจากเนื้อผ้าเมื่อกี้อ่ะ ป้ายแคร์นะลูกค้า เอว34ยาว34ค่ะ คือแบบดูจากผ้าแล้วเมื่อกี้อ่ะ UK ค่ะ Made in UK เฟดคือ สวยค่ะเฟดแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ เนี่ย เป็นงาน วินเทจอ่ะวินเทจอ่ะ Wrangler ค่ะ
รีวายดิวินเซน
รีวายค่ะรีวายเดนิเซนค่ะรีวายใครอยากได้สอบนี้ก็แจ้งไว้ได้เลย
ยางด้วย
นี่ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรวะ Open อะไรวะ จอร์เจียค่ะ เอประมาณ28ค่ะจอร์เจีย
American Eagle
Eagle ค่ะ American Eagle Rustler ค่ะ บางตัวก็เปื้อนเป็นคราบดินนะคะแบบนี้นะที่เอาไปซักทำความสะอาดเอานะ
American Eagle
American Eagle ค่ะเอล34นะคะเอล34 Wrangler ค่ะ Wrangler ต้นทุนเฉลี่ยตัวนี้ Wrangler งานคาวบอยไหม ใช่ใช่ใช่ขอดู Wrangler Vintage USA ค่ะพี่คะ ตัวนี้เป็นงานวินเทจค่ะคาวบอย ซื้อหวยไม่ถูกอ่ะ ทำไมเวลาทายเกงก็ทายถูกวะ ได้หวยมันทายไม่ถูกวะ ตัวเลขมันก็มีอยู่แค่นี้0 ถึง 9เนาะคนเวียนอยู่แค่เนี้ยทายไม่ถูกสักทีนึง ทายไม่เคยจะถูก ตัวเลขก็มีแค่เนี้ย0 ถึง 9
ทายไม่ถูก
ทายไม่ถูก
ไอ้อื่นนะถูกดีถูกดี
<laughs> เนี่ย Lee Modern เป็นทรงขากระบอกเล็กที่ผ้ายืด
จีเคปุ่นอ่ะ
CK ป้ายหนัง ไม่ US ก็เม็กซิโกอ่ะป้ายเนี้ย
เอา
แกก็มาเป็นชั้นดิวะ นั่น CK เดี๋ยวอันนี้ คือแค่ยี่ห้อนี้ก็นี่โอ้โห เตะเข้ามา
เกรดก็มี
โอ้โห CK มากเลยพี่ เอาดิ
เนี่ยพลิกไงอ้าว
แก๊ปก็มาน่ะ เนี่ย
ริมเบาริมเบาไม่ดึงไม่ดึง ไม่ดึงหน่อยไม่ดึงหน่อย ของแก๊ปก็มี แก๊ป อ่ะใครอยากได้สอบนี้นะคะหรือลูกค้าท่านใดอยากได้สอบใหม่ลูกค้าแจ้งนะ งานฮิปฮอปค่ะ กางเกงฮิปฮอปค่ะพี่ โคตรเท่ กางเกงฮิปฮอปนะคะไม่ต้องถามนะกระสอบราคาโหดมาก โหดมากค่ะ80 ตัว 19,000ค่ะกางเกงฮิปฮอปค่ะ คือ
ราคาสูงมาก
ไม่มีมาด้วยนะ CK งานเม็กซิโกค่ะพี่ป้ายแคร์ค่ะ Calvin Klein นะคะ CK Calvin Klein เดนิม ไซส์มันก็จะมีตั้งแต่ประมาณ30โดยเฉลี่ยจนถึง40นะคะ ตัวนี้ CK ค่ะ Calvin Klein ค่ะ Calvin Klein CK
อะไร
4,300 บาทค่ะลูกค้า
โฮลิสเตอร์
Hollister ค่ะ 4,300 บาทค่ะลูกค้าค่ะใครอยากได้ ของกระสอบนี้ส่งฟรีด้วยได้ไหม ส่งฟรีด้วยได้ไหม อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ขยับมาที่พี่โอมนะทีนี้
ได้ กระสอบนี้ให้ส่งฟรีด้วยนะพี่ออย เดี๋ยวพี่ปุ๊กขึ้นหมุดให้ใหม่ ส่งฟรีให้ด้วยไม่เป็นไร อมจ่ายนะ
ตรู
แปะหนึ่ง
อับแปะ
แปะป้ายแคร์ด้วยนะแปะมาสแกนนะ แปะมาครบเด็กครบเลยสแกน QR แปะมาครบเลยทุกสรรพสิ่งเลย รู
เอ้า
ตัวนี้น่าจะเป็นงานใหม่นะเนี่ยยังอยู่เลย
งานใหม่
แต่เหมือนป้ายมันหลุดอ่ะ น่าจะเป็นงานใหม่ค่ะ กระเป๋าต่างๆข้างในยังไม่ได้ใช้เลย เนี่ยเหมือนไอ้ตัว เขาเรียกอะไรป้ายกางเกงมันอะ ขาดเดิมนะพี่งานเม็กซิโกนะ รูค่ะ อาแปะดิกก้า
แรงเลอร์
Wrangler vintage ค่ะ ดูแค่ด้านในดิ made in อะไร
เม็กซิโกตัวนี้
เม็กซิโก ค่ะ
รีไว
รีวาเดนิเซนนะคะ Member Mark ตัวไหนที่เปื้อนนะคะพี่แนะนำเอาไปซักค่ะ
อาริโซนา
กระสอบเบอร์3ขอแค่ตูดเป้าไม่บางนี่ก็โอเคแล้วค่ะไม่ขาดอะไรเงี้ยนะ เปื้อนบ้างก็ซักทำความสะอาดเอานะพี่นะ ซักเอาทำความสะอาดเอา Urban ค่ะพี่หาตัวนี้ Urban อันนี้ก็ Urban นะ ป้ายเหรอนี่อยู่นี่ อ๋ออยู่นอกเปล่า โอ้โห สไตล์ขาดนะ รีวายเดนิเซนค่ะ เดี๋ยวจบสอบนี้เดี๋ยวพี่ขอเปิด Wrangler กับลีน Guess ค่ะลูกค้า Guess แต่ละกระสอบก็ให้พี่ดูเลยนะ กระสอบเนาะสวยมากสวยน้อยแต่ละกระสอบ ไม่สามารถตอบได้นะคะบางกระสอบก็ออกสวยมากจนเราแบบว่าตกใจจนเราแบบ
แรงเลอร์
Wrangler นะคะ ตัวนี้ แต่ละกระสอบก็ บางกระสอบก็ออกสวยสวยมากๆสวยเกินสวยคุ้มสวยคุ้มราคาสวยเกินราคาบางกระสอบก็ออกสวยน้อยนะ เราอาจจะรู้สึกแบบว่าทำไมสวยน้อยจังอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่กระสอบค่ะเพราะว่าขนาดเราเองอยู่หน้าร้านเรายังไม่เห็นเลยไหมคะ เรายังไม่เห็นเลยเรายังไม่เห็นงานในกระสอบเลย เราก็เปิด พร้อมๆกันกับลูกค้านี่แหละ เห็นไปพร้อมๆกันกับลูกค้านี่แหละ เราก็เปิด ดูไปพร้อมๆกัน ลูกค้า เห็นไปพร้อมๆกัน ต่อพี่ว่าพี่ปุ๊ขอเพลงใหม่หน่อย ล่าลัง มา ราคาสูงมากเลยอ่ะพี่อยากรู้งานมากเลยตัวนั้นอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ
นี่
รีวายใช่ไหม โอเคโอเค Wrangler นะคะมา ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนาน นี่นะคะ ตัวนี้รีวายเดนิเซนค่ะ รีวายเดนิเซนค่ะ skinny เนาะ Wrangler นะคะ Urban American Eagle ค่ะ Timberland ค่ะ Timberland CK ค่ะ Calvin Klein CK USA ค่ะนั่นแหละนั่นแหละ USA ค่ะ CK ตัวนี้งาน US Wrangler มาหน่อย มา โอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ Wrangler ป้ายสิงโต อ่ะใครอยากได้สอบนี้แจ้งได้เลยใช่ใช่
ส่วนเนี่ย
ลองดูหน่อยใช่ไหม Wrangler
นี่แหละ
ดีเรนเดอร์
ลี Wrangler ใช่ใช่ลีกับ Wrangler มา ลีกับ Wrangler นะคะลูกค้าต่อไป โหราคาในตู้มาโหดมากเลยอ่ะ มันมาแค่กี่กระสอบอ่ะ แค่สองใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดราคาโปรให้ลูกค้าไป เดี๋ยว